สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาถึงด่านแล้วนะครับ <laughs> มิตร
ภาพ
ตรงมิตรภาพนะครับ ฝั่งหนองคายนะผมอยู่ฝั่งหนองคาย
ปิดหมดเลยแม้กระทั่งเซเว่นก็โคตรแย่เนาะ เซเว่นถึงขนาดปิดอ่ะเอานึกภาพแล้วกัน
เซเว่นที่นี่ก็ปิดเลยนะครับตั้งแต่
โอ้โหแล้วไปลงไปถ่ายเล่นดีกว่า
แล้วจักรี
เอ๊ะแกไม่ลงใช่ไหมจะได้ฝากของไว้
จะข้ามได้ไหมเนาะเนี่ย
ผมจะลงไปสอบถามก่อนนะ
ไปสอบถามก่อนเนาะ อันนั้นผมก็จะลงไปเหมือนกันนะครับผมโอเค
เรือลง
ตอนนี้น้องจักรีก็ กำลังเดินไปนะครับก็ไปถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าจะ ไปไหนจะข้ามลาวหรือเปล่านะครับ พี่คะข้ามได้ไหม อ๋อไม่ได้ครับต้องไปทางขวาทางนู้น ไม่ ถ้าจะข้ามหรือจะข้ามทางนู้นก็ได้นะครับขี่เรือนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ โอเค โอ้ยเดินมาเสยผมด้วยนะคะ ร้อนจัง เป็นไงบ้างจักรี
โอ้อันนี้เขาว่า
ข้ามได้ไหม
เราต้องเดินข้ามไปตรง อันนี้เนื่องจากว่าตอนนี้เขาปิดประเทศข้ามไม่ได้
เอา
เขาปิดประเทศอยู่
ต้องเดินริมโขงสิ
ต้องเดิน
เดินข้ามโขง
อ้อมไปทางนู้นแล้วเขาว่ามันจะ ถึงใต้สะพานประมาณนี้
โอ้
เพราะว่าผมก็เลยถามว่าถ้าเราขอไปท้ายได้ไหมเนื่องจากว่าทีแรกผมว่าจะหนีข้ามประเทศ แต่เขาไม่อนุญาตเนื่องจากสถานการณ์โควิด
อ๋อไม่อนุญาตให้หนีข้าม
-19
โอ้โหอัน
เขาเลยให้ปิดชั่วคราวนะครับ เพราะว่าข้ามประเทศไม่ได้ตอนนี้ประเทศปิด
ที่แรกว่าจะหนีเนาะ เขาไม่ให้หนีข้ามเนาะ
ได้โอ้โหผมก็เลยแบบ
ทีแรกว่าจะขอหนีข้ามประเทศ
เรียกว่าจะขอแบบปิดจ้างรถว่าแถวนี่ใน ด่าน
อ๋อ
ให้เขามันจะมีพวกแท็กซี่อะไรประมาณนี้ครับรับส่ง
เขาไม่คิดว่าจักรีเป็นคนลาวนะเขาจักรีน่าจะมาจากดูไบประมาณนี้นะ
โอ้ไม่ได้เลยโคตรเซ็งเลยตอนนี้
ป้าโบกหัวอยู่
ผมเนี่ยเซ็งมากโอ้โหว่าจะข้ามประเทศซะหน่อย แต่เขาว่าข้ามไม่ได้
อ๋อ
ตอนนี้ประเทศปิดก็เลยจบบริบูรณ์
เพราะทำไมถึงปิด
น่าจะสู้สถานการณ์โควิด -19 ด้วยเพราะว่า
อ๋อ
ต่างประเทศว่าปิดไม่ให้การข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อ๋อ
แต่เราน่ะจะข้ามได้อยู่แต่เขาไม่ต้อนรับเรา
อ๋อ
<laughs> เราก็เลยปิดครับ เสียดายทุกคนเตรียมกระเป๋ามา รอบสองแล้วเนี่ยไม่ได้ไปเลย
ฝั่งนครพนมยังข้ามไม่ได้นะครับมา
ทีแรกผมว่าจะ นครพนมก็ข้ามไม่ได้
ฝั่งหนองคายก็ยังไม่ข้ามอีกนะครับ
ปิดเหมือนกัน เพราะประเทศเพื่อนบ้านเขาแบบกลัวด้วยไงประเทศเรา
แต่ที่เนี่ยเขาบอกว่าข้ามได้เฉพาะคนลาว
ข้ามได้เฉพาะคนลาวนะครับที่นี่
โอ้ผมก็น่าเราเนี่ยน่าลาบมาก
หรือ คนไทยจะข้ามมาฝั่งลาวก็ข้ามมาได้นะครับลงทะเบียนนะครับ
ข้ามได้ประเทศแต่คนในประเทศเท่านั้น
ต้องลงทะเบียนจากไอ้เขาเรียกว่ากงสุล
ใช่
ไม่ผมกำลังว่าจะไปหาญาติที่นู่นครับ
หรือสถานทูต
หรือว่าให้ไปหาแฟนคลับที่นั่น ไปพบปะหน่อยแต่โอ้โหข้ามไม่ได้ว่าจะไป
ว่าจะไปพบปะจับมือ FC
ใช่ครับโอ้ข้ามไม่ได้เลยเขาบอกว่าพี่รปภว่าประเทศนั้นเขาปิดไม่ให้คนไทยไป แต่ถ้าคนไทยจะข้ามมาข้ามมาได้
อืม อ
แต่ถ้าคนืลาวจะไปก็ไปได้แต่เราผมคนอีสานนะผมก็ลาวหน้าลาวนะเนี่ย
ม อ่า <laughs>
โอ้โอ้สงสัยผมหน้าไทยนะ
สัญชาติอะไรครับสัญชาติ
เป็นชาติอีสานอีสานไทยแลนด์
อีสานไทยแลนด์โอ้
<laughs>
ถึงว่าไม่ให้ข้ามนะครับ
ผมก็เตรียมกระเป๋ามาพลาดรอบสองแล้วไปไม่ได้เลยอ่ะ
อืม เนาะ
เดี๋ยวผมพาผมมีทางไปเดี๋ยวคุณรอแป๊บนึง
โอเค
โอ้จะฝ่าด่านเลยดิ
จะพาด่านเลยเหรอ
เออจะพาไป
นี่แหละผู้นำที่ดี
เนี่ย
<laughs> พี่ชานชัยจะพาไปนะครับผม
ครับ
เอ้า
แต่ตอนนี้ให้รถเข้าไปก่อน
ก็
โคตรเซ็งอ่ะ กำลังว่าจะหนีข้ามหน่อยเพราะว่ามันมีแท็กซี่ที่นั่นไงเขาจะพาเราไป
แท็กซี่เลยวะ
โอ้ แท็กซี่ลาว
โทรศัพท์ของคุณร้อนเกินไปโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย